สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องยายซ่านะจ๊ะ เดี๋ยวนี้กำลังสิออกไปทุ่งหาพ่อใหญ่เตากับพ่อใหญ่เดช เพิ่นกำลังสิเฮ็ดคอกควายอยู่ซั่น ขึ้นกินน่องควายเป็นที่เรียบร้อยละ มื้อนี้เฮาสิว่าสิไปเฮ็ดคอกควายซอยเพิ่นว่าซั่น ขับรถ มันเป็นทางที่ไปไฮ่ไปนาสะดวกสบายอยู่ มันก็บ่ถึงกับว่ารถหลายมาสร้างเนาะ เฮาก็สามารถที่จะคุยไปนำ ขับรถไปนำได้อยู่ เพราะว่าบ่มีรถสวนอิหยังมากมายกะด้อ เดี๋ยวนี้กำลังสิเดินทางไป เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนากันสักก่อนมื้อนี้ หลังจากที่ปิดร้านมาหลายมื้อแล้ว เดือนที่ 2 เริ่มเข้ามาแล้วปิดร้าน เนื่องจากปัญหาสุขภาพบ่ค่อยจะดีปานใด พ่อใหญ่เต้าก็ได้ เฮาก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศซะก่อน คันรู้สึกว่ามันไคแน่ก็สิเปิดคือเก่าหั่นล่ะ เดี๋ยวเบิ่งอาการก่อน กำลังสิวิจัยก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวแห้งอยู่ ก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรยายซ่าอยู่ แต่ว่ายังบ่ทันสำเร็จอยู่ เดี๋ยวเฮาก็ค่อยเฮ็ดไป อาจจะครบเซต ครบเซตสมบูรณ์แซ่บซะก่อน ยังสิปล่อยออกสู่ตลาดออนไลน์เนาะ โอ้ นกปากห่างคือหลายเนี่ย นี่ก็คือถนนหนทางที่จะไปเด้อ อันนี้เป็นป่าบักม่วงน้อย เขาเจ้าปลูกใหม่ เพราะว่าเขตบ้าน เขตที่ยายซ่าอยู่นี่สิเป็นเขตเมืองกาฬสินธุ์ หม่องที่เขาเจ้ามีสวนบักม่วงทำเป็นอาชีพ ส่งออกทั่วประเทศไทย เผลอๆ ส่งฮอดต่างประเทศ เพราะว่าตลาดมาเล ส่งตลาดมาเลอยู่ มีแต่ป่าบักม่วงเลยนะหมู่นี่ มีแต่สวนบักม่วง ว่าหั้นเจอโควิดก็ราคาตกต่ำ ส่งออกบ่ได้ ด่านปิด กิโลละ 2 บาท 3 บาท กิโลละ 3 บาท 5 บาท สูงสุดบ่เกิน 7 บาท 10 บาท ถ้าขายปลีกก็ถืก ก็แพงแหน่จักหน่อยขายปลีก แต่ว่าราคาส่งประมาณ 5 บาทถึง 7 บาท แพงอีหลีก็ 10 บาท ไปขายกิโลละ 40 35 3 โล 100 อันนี้คือป่าบักม่วงที่มันใหญ่แล้ว ทางนี้ปลูกใหม่แน่ ใหญ่แน่ ห่วย ทางคือยากคักแท้บัด ทางนี้ป่าหมกม่วงที่ใหญ่แล้วเด้อ ตัดเตียงแต่งกิ่งเรียบร้อย เอาหมากเอาผลมันแล้วก็ตัดแต่งกิน ไหวยามได้สิฮอดละบัดนี้ โอ้หนทาง ถึงแล้วจ้าถึงนาพ่อใหญ่เดชแล้ว โอ้สาเพิ่นจกใหม่ตอนนี้ โอ้สมาชิกเพิ่นก็สิหลายเนาะ ขนาดมันเหียยังมีหัวเนาะ บรรยากาศดีดี กางมุ้งให้ควายบ่ มันเป็นหยัง ยุงหลายคักเถอะบ่ โอ้ยดินก็เป็นโศกเป็นเสกอยู่เนาะ ปลามันปลาอ้อย
มาพร้อมนะ โอเบียดนะ
เอ้า มันบ่ละมาโดนมือบ่ขี่คุ้ยขึ้นนั่นหลาย
2-3 คืน
อ๋อแปลว่าบ่ละมาโดนบ่ได้ ขี่คุ้ยบ่หลายแม่ก็ว่า เอามีไฟฟ้าให้มันพร้อมบ่ ดีเด้อบ่
มีหลอดเสือ
บ่ <laughs> มีตลอดไฟฟ้าบ่มี โอ้คักเนาะ
ได้แล้วแต่ว่าปวดแขนเหรอ
อ้าว เครื่องกลางแล้วบ่นี่ มีกลางมุ้งให้คุ้ยพร้อม นี่ใส่คุ้ย ปุ๊บคุ้ยอยู่โฮมพู เห็นบ่ล่ะนี่ นี่คือควายนะจ๊ะ ควายนอนอยู่พู
ก็ได้ไปอยู่ฟังพุ่นเจ้า
ใกล้ล่ะ
ไปดึงซอย
เออเนาะ
ฮะ เดี๋ยวซอยกันตัว นักซอยกันหาบ
แล้วก็นะค้อนค้อนกัน
เออ
โอ้ ฮะ
รถพุทธหา
เป็ดไม่ใช่ โอ้
อ้าว ลืมบ่ ลกขนเป็ดถ่า <laughs> เป็ดที่ใส่ดิ <laughs> ยายสู้ ปลูกต้นไม้ไว้หลายชนิดตัวนี้ โอ้ต้นผักขามันขึ้นหลายเถอะวะ ตัวร่างกินตัวนี้ เอ้าว่ามันจกใหญ่โตว่าแม่นบ่เดี๋ยวนี้ น้ำไว้คุ้ยกิน บ่นอนเฝ้าบ่ได้เขาสิลักคุ้ยเล็กไป อ๋อ มังกรก็มีตัวนี้ โอ้ มักพริก โอ้หมกทั่วปีวะนี่ หมกทั่วปีแท้ๆเลย ทั่วปีแซ่บแล้ว ห้อยหมาขุดแท้ๆนี่ โอ้หมกทั่วพุ่มได้หมากแล้ว เป็นหมากแล้ว อันนี้หมากกระทกลก เป็นหมากแล้วนะจ๊ะ หมกถั่วหมกถั่วยายซู เป็นหมากแล้ว ตัวพุ่ม เป็นหมากแล้วเป็นหมากแล้ว โอ้ควายก็นอนอยู่ห่มพุ่นละ ป่าบักม่วงป่าหยัง ภูเขาก็มีนะจ๊ะแถวนี้นะ เป็นเขตอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์สามชัยคำม่วงติดกัน
โอ้
โอ้มีกล้วยสุกด้วยนะจ๊ะงานนี้
แต่ว่า
กินลงไป
ก็ต้องน้องกล้วยแล้วไปให้เลยม่ามเพิ่นนี่นะเดียด ไปนอนตะเวนอะไรผมอยากนอน
เดี๋ยวเราสิ
ก็เลยม่ามเพิ่นมาจ่อ
เก็บบักพริก
เสาซอยเพิ่นนะ
ไปตำมักแตงก่อน
คุยกับเพิ่นนี่ คุยแล้วก็เลย ให้เพิ่นไปส่งที่เถียง หน้ามันก็ไกลเนาะส่งแล้วว่าเลยบอก
จะตำมักแตงนะจ๊ะ กินผู้เดียว บ้านเขาเอ็ดเวียกอยู่บ้านแล้ว ใส่สี่หมากบ่เผ็ดบ่วะ เอาสามหมากพอ มีดเป็นยังสู้ไปใส่น้อยเนาะ ตำมักแตงชั้นเลือด ตำหน่วยหนึ่งก็กินบ่เบิดผู้เดียว ก็ได้หลายถึงหน่วยหนึ่งก็ได้ พอแล้วจ้า พอแล้วจ้า มะเขือเทศสองหน่วย ส้ม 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 น้ำปลาร้ายายซ่านะจ๊ะ เขย่าก่อนใช้ เขย่าก่อนดื่ม แซ่บ ผงนัวคือขาดไม่ได้ น้ำปลาอย่างดีจ้ะ ใส่น้อยๆ ช้อนล่ะ ล้างก่อน ล้างก่อน แซ่บ อย่าบอกใคร ส้ม สะใจดีว่ะ อยากกินส้มพอดี น้ำลายแตก ล้างสากไว้ให้ยายสู้ก่อน เดี๋ยวเราจะหาย เสร็จแล้วจ้าตำมักแตงแบบแซ่บ อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา เรียบร้อยนะคะตำมักแตง อันนี้น้องควยพ่อใหญ่ซูยายดิ อันนี้คือของหวาน มังกร ลงมือนะจ๊ะ กินข้าวอิ่มแล้วต่อไปจะเป็นการจี้หนังเข้มส่งลูกค้าเด้อจ้า เดี๋ยวเรามาหาฟืนก่อน ไม้งามม่วงนี่หลาย เดี๋ยวเราเก็บเอาน้ำมันนี่ก็ได้ โอ้คืออันใหญ่เอาไว้บ่นี่ หางานหน่อยๆก่อนเนาะ เงาหมก ม่วงนะจ๊ะ งาหมกม่วง ได้เรียบร้อยแล้ว เอาไปดัง ไฟสิไหม้ถัง กี่หนังแล้วจ้ะกี่หนังแล้ว
หนึ่งสมพงษ์กับเจ้าสมพงษ์กับพ่อแห้มสมพงษ์กับพ่อแดงทีเดียว ไม่หา
กินมะขามป้อมก่อนนะจ๊ะ
ไปคุยก็ไม่คิดปั๊บ
มือใหม่สดๆจากต้น
ว่าไปซื้อปลาหมึกไปลวกกินกับเพิ่น
แก้วบวงเจ้า
ชื่อนี่มาปรับลุงลุงกันให้น้องอยู่ผู้เดียวจ้าว่ามึงคนไม่บ่แห้ง
บ่ ตำส่งลูกค้าเบิดหมู่บ้าน
กินเหล้าหมดสอง
บ่ได้เอามานำ
กับเพิ่น
หวาน
โอ้ ยังมื้อเช้ากินข้าวน้ำมันจอยเด้ ว่าอาบน้ำแล้วไปน้ำหมด
เดี๋ยวมันสิกี่ซอย
ว่าไปอยู่น้ำหมดนะเด็กไปเด่นไปนั่นไปนอนอยู่หันคนยกเนาะไปลงดังเดียวยกที่รถผมไปสั่นเนาะมาเสด็จเด้ นั่นน่ะ
ทำหน้าที่ขูดเหมือนเดิม
จำที่รถ
เขาว่าซื้อหินมาเกี่ยเถอะ
โอ้ยพ่อใหญ่เต่าแล้วเอาไปใส่แล้ว เอาไปใส่เจ้าของใส่
มาซื้อดอกกันมาเถอะ เกียร์ บอกซื้อดอก
เขาบอกมันกับฟังแต่ยูน
เขาก็หนังเข้มเลย
ตัวนี้คือข่อยเอามาใหม่เนี่ยเอามาเขาว่าเขาเลี้ยงให้
แดดฮ้อนแล้วก็เอาข้วยลงน้ำ
ไปเร็ว
ไปขึ้นไปซุปนี่ขึ้นไป
งางงเร็ว
ตัวนี้ก็ออกไม้นะคะแน่นอยเนี่ยออกไม้มาขึ้นนี่กินน่องข้วยยังไม่ระเบิดอยู่ พ่อใหญ่นาเดียด ซุ่มเพิ่นนี่เย็นบ่อยากขึ้นสะตัว มันบ้านล่ะอยากขึ้นอยู่เจ้าก็ไล่มันขึ้นได้ดัง
คุยหน่อยแล้ว คุยหน่อย
ขึ้นไปขึ้นไป มันเย็นเนาะมันอ่อนซ้อนมันไม่อยากไป คุณนะลอยละลองละลอง <laughs> โอ้เพิ่นถึก เพิ่นถึกเพิ่นละห่อนก็แม่ มีแต่ถึกตัวนี้ขึ้นน้ำหลังหมูนี่ นี่คือยายซู ปลูก มันแก้วนะคะมันแก้วหรือว่ามันเทศ ห้วยก็หากินตามธรรมชาติของมันละ กูแก้วไอ้มันแก้วแครอทบ่ มันแก้วแครอท เออเขาเรียกว่าพันธุ์แครอท มันจะดกซุมนี่ดกแล้วก็หัวหน่อย มันแก้วแครอทกินสดก็ได้ กันฮ้อนก็มาเขามา จะกลับแล้วนะจ๊ะ ส้มข้วยส้มทงส้มทาแล้วแล้วกี้หนังเข้มกันแล้วแล้ว เดี๋ยวเตาซอยงานพ่อใหญ่เดชซะก่อนเดี๋ยวยายซ่าจะไปส่งของนะจ๊ะ เดี๋ยวตามไปมองส่งของกันเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งผู้ใดสนใจอีหยังก็ทักเข้ามาเดี๋ยวยายซ่าสิทิมโทรศัพท์ไอ้เบอร์โทรไว้ บนคลิปใต้คลิปน้ำ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาไปส่งของกันก่อน